คนกัมพูชาเขาจะกลัวสินค้าเวียดนาม
ใช่ค่ะ
แมนออส
แมน
อ่า แมนออสคือใช่ไหมอ่า เขาบอกแมน
ใช่
แมนคือใช่ คือ
ของปลอมเยอะ
ที่บอกว่าชอบสินค้าไทยอ่ะ ไม่ใช่ว่าสินค้าไทยดีที่สุด คือสินค้าที่ดีที่สุดเนี่ย อ่ะ อเมริกา ญี่ปุ่น แต่มันแพงเกินไป ซื้อไม่ไหว
อืม
อ่า พอเป็นสินค้าไทยมาเทียบกับจีนกับเวียดนาม เออ ราคาไม่แพงมาก คุณภาพดี
ใช่ใช่ค่ะ
เขาก็เลยค่อนข้างที่จะเชื่อมั่นในสินค้าไทย เอ่อ พอเวียดนามรู้เนี่ย ว่าคนกัมพูชาชอบสินค้าไทยอ่ะ สินค้าบางอย่างอ่ะ มีการเลียนแบบ มีการปลอมเกิดขึ้น คือผลิตที่เวียดนาม แต่ตี ตีตัวหนังสือเป็นภาษาไทย
ใช่ค่ะ
อืม แล้วคนเวียดนาม คนกัมพูชาคือไม่ ไม่แตะเลย
ไม่แตะ
อ่า นี่คือเป็นโอกาส เห็นไหม เราต้องภูมิใจ เราต้องภูมิใจนะ บางคนอ่ะ โอ๊ย เชยจัง โอ๊ย ชื่อก็เชยเชย แบรนด์อะไร พอมีชื่อไทย เชย แต่ว่าถ้าเป็นตัวหนังสือไทยกับขายดีใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่า ถ้าเป็นภาษากัมพูชาจะขายไม่ดีใช่ไหม ถึงจะเป็นสินค้าไทย แต่ไปแปลเป็นภาษากัมพูชา
ใช่
เขาก็จะคิดว่าไม่ใช่ของแท้
ใช่ค่ะ
อ่า เห็นไหม
แต่คนไทยกลัวนะกลัวที่จะไปไปกัมพูชา เพราะว่าอะไรนะ
ไม่กล้ากลัว
ใช่กลัว
กลัวโดนหลอก กลัวโดนโกง
ใช่
ที่กลัว ที่กลัวเพราะไม่มีความรู้
ใช่ใช่
อ่า ถ้าเรามีความรู้แล้วเราจะไม่กลัว คนกัมพูชามาก็โดนคนไทยหลอกก็มี
อืม
มีค่ะ
ทุกประเทศเหมือนกันหมด
ใช่ค่ะ
มีทั้งคนดีและคนไม่ดี
อืม
คือบางคนเนี่ยก็โดนคนไทยหลอก ค่าหัวหลอกอะไร
อืม
อืม มัน มันก็ต้องเจอคนดีบ้างแหละ อืม
อืม
คือเราก็ต้องหาความรู้ก่อน ไม่ใช่เราจะไปมั่วๆไปส่งเดช ต้องหาความรู้ ต้องสร้างทีม หาที่ปรึกษา ที่ปรึกษาเนี่ยไม่ใช่ว่าใครก็ได้นะ
อืม
เพราะถ้าไปเจอคนที่ไม่รู้มันก็พามั่วไปด้วยกันไง
อืม
เหมือนที่พี่โดน โดนมาเห็นไหม อ่ะ
ใช่
มันก็ต้องเอา ต้องปรึกษาคนที่รู้จริง คนที่ทำสำเร็จมาแล้ว
วันนี้เราจะมาแกะกล่องนางฟ้าสีเขียวกันนะคะ สมุนไพรนางฟ้าสีเขียวเป็นสบู่ล้างหน้าค่ะ ก็ในกล่องเนี้ยก็จะมีของแถม ให้ในกล่องเลยก็จะมีถุงตีฟองสำหรับคนที่ชอบฟองเยอะๆ แล้วก็จานรองสบู่ เราก็จะมาแกะให้ดูกันสดๆเลย อันนี้จะเป็นบาร์โค้ดนะคะ เพราะการทำการตลาดบาง บางพื้นที่ ถ้าเป็นร้านค้าทั่วไปก็สามารถวางขายได้เลย แต่ถ้าใครจะเอาเข้าห้าง ก็จะต้องมีบาร์โค้ดเนี่ยค่ะ พอล็อตนี้เดี๋ยวจะส่งไปกัมพูชา นี่นะคะ จะเป็นจานรองสบู่ ถุงตีฟอง แล้วก็มีกันชื้นนะคะ มีกันชื้น แล้วก็ตัวเนื้อสบู่นี่จะปั๊ม ปั๊มนูน มองเห็นไหมคะ อันนี้จะเป็นแรป เพื่อให้กลิ่นเนี่ยคงความหอมได้นาน